สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเบิ่งหนัง ก่อนจะไปรับชม ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สปอยหนังเรื่อง The Green Mile พอลตอนแก่ อาศัยอยู่ที่บ้านพักคนชรา ตอนที่ดูทีวีกัน พอลเกิดสะเทือนใจจนต้องลุกออกมา พอเล่าเรื่องให้หญิงชราอีกคนฟังว่า ในสมัยหนุ่มๆ ในขณะที่ประจำการที่โคดเมาเทน ทางใต้ในยุคของการกดขี่ข่มเหงด้านชนชั้นและสีผิว งานของพอลและพัสดีอื่นๆ คือการดูแลนักโทษประหาร ที่รอการเดินทางผ่านเส้นทางที่เรียกว่า Green Mile ทางเดินสีเขียว ที่นักโทษใช้เป็นทางเดินออกจากห้องขังไปสู่เก้าอี้ไฟฟ้า ณ ที่นี้นักโทษทุกคนล้วนแต่สำนึกในโทษของตัวเองแล้วทั้งนั้น และมีชีวิตอยู่เพื่อรอวันสุดท้าย แต่ต่อให้พวกเขาสำนึกก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้ว ทำให้พัสดีทุกคนล้วนแต่เห็นใจและผูกพันกับนักโทษทุกคน เป็นเวลากว่าหลายปีที่พอลเดินไปบนทางเดินนี้พร้อมกับนักโทษหลายต่อหลายประเภท แต่เขาไม่เคยรู้สึกผูกพันกับใครเหมือนอย่างที่รู้สึกกับจอห์น คอฟฟี่ นักโทษร่างยักษ์ผิวดำ หน้าตาดูโหดเหี้ยมที่ต้องคดีฆาตกรรมเด็กหญิงสองคน จากรูปลักษณ์ภายนอกของคอฟฟี่ มันเป็นเรื่องไม่ยากเลยที่เขาจะฆ่าใครสักคน แต่จากพฤติกรรมของเขากลับตรงกันข้ามกับสิ่งที่ใครๆเห็น คอฟฟี่เป็นคนที่ซื่อใสรักสงบ ใจอ่อนโยน และกลัวความมืดเป็นที่สุด แต่นั้นก็ยังเทียบไม่ได้กับพรวิเศษที่คอฟฟี่มีอยู่ จอห์นคอฟฟี่มีพลังพิเศษคือรับรู้ความทุกข์ทรมานของผู้อื่น เขาจึงได้สร้างปาฏิหาริย์ที่เกินจะอธิบาย เพื่อมอบชีวิตใหม่ให้ผู้ที่เผชิญความเจ็บปวด ด้วยการรับความเจ็บปวดนั้นมาไว้เอง หนึ่งในผู้ที่ได้รับปาฏิหาริย์นั่นก็คือพอลนั่นเอง พอลเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ คอฟฟี่ได้รับรู้ถึงปัญหาของพอล และก็ตัดสินใจที่จะช่วยเขา จอห์นคอฟฟี่ได้เรียกพอลเข้ามาใกล้ๆ และจู่ๆเขาก็ได้ตะปบไปที่เป้ากางเกงของพอล และรับโรคร้ายนั้นเข้ามาในตัวของเขาเอง และจอห์นก็ปล่อยฝูงแมลงออกจากปากและโรคร้ายที่ทรมานของพอลที่เป็นปัญหาในชีวิตเขามานานแสนนานก็หายได้อย่างน่าประหลาดใจ พอลตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก เขาจึงรีบกลับบ้านไปบอกภรรยาและกลับไปทำการบ้านให้ภรรยาหลังจากที่ห่างหายมานาน และผู้คุมอื่นๆก็ได้รับปาฏิหาริย์เช่นนี้จากจอห์นคอฟฟี่เช่นกัน และก็มีเพอร์ซี่ผู้คุมนิสัยเสียที่ชอบข่มขู่ทำร้ายนักโทษ ผิดกับพอลและผู้คุมอีกสามคนที่ปฏิบัติต่อนักโทษอย่างเป็นธรรม แต่ก็ทำอะไรเพอร์ซี่ไม่ได้ เพราะเพอร์ซี่เป็นคนเส้นใหญ่ เพอร์ซี่ขอเป็นคนสั่งสับสวิตช์ประหาร พอลยอมให้เพอร์ซี่เป็นคนสั่ง แต่ขอแลกกับการที่เพอร์ซี่ทำเรื่องขอย้ายไปอยู่ที่อื่น เดลนักโทษประหารอีกคน ฝึกหนูจนเชื่อง ตั้งชื่อหนูว่ามิสเตอร์จิงเกิล เพอร์ซี่เหยียบมิสเตอร์จิงเกิลของเดลจนตาย แต่จอห์นช่วยชุบชีวิตหนู พอถึงวันประหารเดล พอกับผู้คุมอีกสามคนช่วยกันปลอบใจเดลว่าจะพามิสเตอร์จิงเกิลไปอยู่คณะละครสัตว์ แต่ความปากดีของไอ้เพอร์ซี่มันก็บอกความจริงว่าผู้คุมหลอกเดล ทำให้เขาเสียใจและก็ฝากหนูไว้กับพอล ให้พอลเป็นคนดูแล และก่อนที่เดลจะเข้าพิธีประหาร เดลก็ได้ฝากเจ้าจิงเกิลไว้กับจอห์นคอฟฟี่ วันประหารเพอร์ซี่เป็นคนสับสวิก ซึ่งมันมีปัญหากับเดลไม่ชอบขี้หน้ากัน และเกิดเป็นแรงแค้นระหว่างมันกับเดล แล้วเพอร์ซี่มันก็แกล้งลืมชุบฟองน้ำจนทำให้สมองของเดลไหม้ เดลต้องตายอย่างทรมาน จอห์นคอฟฟี่ได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดของเดลว่าเขาต้องเจ็บปวดทรมานขนาดไหน ทำให้กระแสจิตนั้นส่งผ่านไปถึงเจ้าจิงเกิลที่ได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดของเดล แล้วก็หนีหายเข้าไปในตู้เก็บของ โดยที่ทุกคนคิดว่ามันคงหนีหายไปแล้วและคงไม่มีวันกลับมา ภรรยาของฮาร์ตเพื่อนของพอลป่วยเป็นเนื้องอกในสมองจนเห็นภาพหลอน พอลตัดสินใจให้จอห์นช่วยภรรยาของฮาร์ตโดยจับผู้คุมเพอร์ซี่ใส่ชุดคนบ้าแล้วขังในห้องขังเดี่ยว แล้วแอบใส่ยานอนหลับให้ไว้ นักโทษอีกคนที่เป็นฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าข่มขืนเด็กในคดีของจอห์น จอห์นเห็นภาพตอนที่ไว้มาจับแขน เลยถ่ายทอดพลังให้พอลได้เห็นด้วย ก่อนที่พวกเขาจะพาจอห์นไปรักษาเมียของฮาร์ตอยู่ๆไว้มันก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็มาจับแขนจอห์นทำให้จอห์นได้ใช้พลังพิเศษ เพื่อทำให้มันหลับอีกครั้ง แล้วเดินทางไปยังบ้านของฮาร์ตแต่ถึงแม้ไม่มีใครบอกจอห์นว่าพวกเขาจะพาจอห์นไปไหน เขาก็ได้รับรู้ว่าพอลจะพาจอห์นไปบ้านของฮาร์ตเพื่อรักษาภรรยาของฮาร์ตจนไปถึงบ้านของฮาร์ตฮาร์ตก็มีท่าทีที่จะไม่ยอมให้จอห์นเข้าไปรักษาภรรยาของเขา พอลต้องเกลี้ยกล่อมสุดท้ายเขาก็ยอม พอจอห์นคอฟฟี่ได้เห็นภรรยาของฮาร์ตเขาก็ได้ช่วยรักษาความเจ็บปวดของภรรยาฮาร์ตจนหายจนไม่ต้องไปหาหมอก็รับรู้ได้ว่าเธอหายแล้วจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้ใบหน้าของเธอและสภาพร่างกายของเธอไม่ไหวแล้ว แตกต่างกันกับก่อนหน้านี้ที่จอห์นใช้พลังพิเศษเพื่อรักษาเธอ ตอนนี้ใบหน้าของเธอดูสดใสเหมือนคนไม่เคยป่วยมาก่อน แล้วภรรยาของฮาร์ตก็มอบสร้อยเส้นหนึ่งให้กับจอห์น จอห์นช่วยภรรยาของฮาร์ตจนหาย แต่ก็ไม่ยอมคายแมลงออกจากปาก ผู้คุมทุกคนต่างสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น การที่เขาไม่คายแมลงออกจากปาก คือการที่เขายอมรับความตายนั้นไว้เอง พอกลับมาถึงคุก พอกับผู้คุมอื่นๆ ก็ไปปล่อยเพอร์ซี่และบอกมันว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เพอร์ซี่มันก็ยอมเพราะมันกลัว แต่ความจริงแล้วมันรอวันที่จะเอาคืนพวกเขาต่างหาก มันมายืนแต่งตัวที่หน้าห้องของจอห์น จอห์นจึงจับคอเพอร์ซี่แล้วคายแมลงใส่ปากของเพอร์ซี่ จากนั้นเพอร์ซี่ก็เหมือนเด็กเอ๋อแล้วก็คุมสติไม่ได้ กระหน่ำยิงไว้ตายคาห้องขัง เพอร์ซี่ถูกจับไปอยู่โรงพยาบาลจิตเวชที่เขาสมัครไว้ แต่ไม่ได้ไปเป็นหัวหน้าผู้คุม เขาไปในฐานะเด็กเอ๋อที่มีปัญหาทางจิต พอใกล้ถึงวันประหารจอห์น พอมาคุยกับจอห์นว่า เขาจะปล่อยให้จอห์นหนีไป แต่จอห์นบอกว่าตัวเองเหนื่อยแล้ว ตอนนี้เขาเหนื่อยมากๆ เขาไม่ไหวแล้ว พอถึงวันประหารจอห์น ก่อนวันประหาร ผู้คุมต้องมาถามไถ่ว่าเขาต้องการอะไรก่อนตาย จอห์นบอกพอว่าเขาไม่ต้องการอะไร แต่เขาบอกพอว่าเขาไม่เคยดูหนังเลยตั้งแต่เกิดมา จอห์นใช้ชีวิตเดินทางเร่ร่อนมาคนเดียวโดยไม่มีครอบครัว เพื่อนฝูง พอได้ฟังดังนั้น เขาก็ได้พาจอห์นไปดูหนัง นั่นก็เป็นฉากที่เขาตอนแก่ดูแล้วร้องไห้นั่นเอง พอถึงวันประหารจอห์นคอฟฟี่ วันที่จอห์นคอฟฟี่จะต้องได้รับโทษประหารก็มาถึง พัสดีทุกคนต่างเสียใจที่รู้ว่าเขาเป็นคนดี แต่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย และต่อให้พอลและพวกจะขัดข้องใจเพียงใด ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าจอห์นได้ถูกตัดสินโทษไปแล้ว และในวันที่เขาต้องรับโทษประหาร ด้วยการนั่งเก้าอี้ไฟฟ้า จึงเป็นวันที่เหล่าผู้คุมทุกคนตรงนั้นไม่อาจจะกั้นน้ำตาเอาไว้ได้ และชื่อของจอห์นคอฟฟี่จะตาตึงในความทรงจำของพวกเขาตลอดกาล จนเวลาผ่านไปเนิ่นนาน เขาก็ยังรู้สึกได้ว่า เขาต้องอยู่ชดใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยให้มีชีวิตยาวนานกว่าคนอื่นๆ เพื่อรับโทษนั่นเอง ตัดกลับมาที่พอลพาหญิงชราไปดูที่กระท่อมร้าง ที่ตัวเองเดินไปทุกๆเช้า พอเอาขนมปังไปให้มิสเตอร์จิงเกิลที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะได้รับพลังพิเศษจากจอห์นเหมือนๆกับพอลที่มีอายุตอนนี้ หนึ่งร้อยแปด ปีแล้ว พอลเล่าว่าตัวเองอยู่ดูคนที่รักจากไปคนแล้วคนเล่า ขนาดมิสเตอร์จิงเกิลยังมีชีวิตอยู่นานขนาดนี้ แล้วตัวเองจะอยู่นานขนาดไหน ได้แต่อธิษฐานขอให้ตัวเองหลุดพ้นจากโลกใบนี้ สิ่งที่ได้จากหนังเรื่องนี้คือ อย่ามองคนแค่ภายนอก แต่จงมองไปให้ลึกถึงจิตใจของเขา เพราะบางคนอาจจะหน้าตาน่ากลัว แต่อาจมีจิตใจที่ดีและอ่อนโยน และในบางครั้งคนที่หน้าตาดูดี อาจจะมีจิตใจที่โหดร้ายก็ได้ ดังนั้นเราไม่ควรตัดสินใจใคร ถ้ายังไม่รู้จักเขาดีพอ และจงอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น เพราะมันอาจไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ที่สำคัญ บางครั้งการกระทำบางอย่างอาจก่อให้เกิดผลที่ร้ายแรงตามมา ถ้าไม่อยากมานั่งเสียใจในภายหลัง ก็ควรที่จะคิดก่อนที่จะทำกระทำความผิดนั้นๆ เพราะถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว ต่อให้คุณสำนึกผิดแค่ไหน ก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว ต้องบอกก่อนว่าหนังมีความยาวกว่า สาม ชั่วโมง บอกเลยว่าพยายามจะตัดตอนที่สำคัญมาให้แล้ว แต่ก็มีบางตอนที่คิดแล้วคิดอีก เพราะมันมีแต่ฉากเด็ดๆทั้งนั้น แต่ก็ต้องจำใจเพราะหนังยาวมาก เรื่องนี้เป็นหนังเก่ามากๆ สำหรับการสปอยก็ขอเล่าย่อๆได้เพียงเท่านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างคะ หรืออยากให้เรารีวิวหรือสปอยเรื่องไหน ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ